สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก เมื่อสักครู่นี้ติดตามข่าวเขาบอกว่านายกเศรษฐา นายกตัวจริงหรือตัวปลอมก็ไม่รู้กำลังจะแถลงข่าวนโยบายหกสิบวัน นะครับผมอยากจะให้ท่านนายกเศรษฐานะครับ นะฮะอย่ามีแค่น้ำลายนะครับอย่ามีแค่นโยบายนะครับจะต้องมาชี้แจงประชาชนว่า คุณมีนโยบายอะไรบ้างที่คุณคุยโม้โอ้อวดไว้ตอนหาเสียง แล้วทำสำเร็จบ้าง อะไรบ้างที่ทำสำเร็จเช่นแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทำได้หรือยังจะเอาเงินจากไหนมาแจก และมันจะคุ้มค่ากับการเอาเงิน ห้าแสนล้านไปลงทุนพัฒนาประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้านอื่นดีกว่าไหมนะลดราคารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายทุกสายทำได้ยังขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน มีปัญญาทำได้ไหม นโยบายซอฟต์พาวเวอร์อะไรของคุณเนี่ย นะที่ไปอ้างอิงหนังสัปเหร่อเนี่ยเขาออกผู้กำกับเขาออกมาด่าแล้วเนี่ย คุณมีผลงานอะไรบ้างนอกจาก มีแต่น้ำลายนะครับก็หวังว่า สิ่งที่นายกมาแถลงนั้น จะเป็นผลงานที่แท้จริงไม่ใช่ไปโหนกระแส ไปถ่ายรูปคนนั้นคนนี้มาแล้วก็มาโกหกว่าเป็นผลงานของตัวเอง นะครับ แสดงวิสัยทัศน์แสดงสติปัญญาและที่สำคัญนะครับ อยากให้นายกช่วยแถลงว่า คุณจะเอาเงินจากไหนคุณจะหาเงินยังไง ที่จะมาแจกประชาชนคนละหมื่นเนี่ยหรือคุณจะเอาเงินจากไหนมาพักหนี้เกษตรกรคุณจะเอาเงินจากไหนมาลดค่าไฟฟ้าคุณจะเอาเงินจากไหนมาชดเชยค่าน้ำมัน และอื่นๆนโยบายที่คุณพูดล้วนล้วนแต่เป็นประชานิยมทั้งสิ้น ซึ่งต้องใช้เงินใช้ทองจำนวนมากมายคุณจะไปเอามาจากไหนประเทศเราเป็นหนี้เป็นสินมากมายต้องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนค่าราชการคุณก็จะไปขึ้นเงินเดือน แล้วคุณจะเอาเงินจากไหน มาพัฒนาประเทศ ช่วยตอบคำถามประชาชนด้วยครับเขาเขาถามผมมา เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรูเป็นกำลังใจให้นายกเศรษฐา นายกถุงเท้าชมพูจุกรู